สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Kosol Channel กับรีวิวสดๆนะครับ วันนี้ซื้อของมารีวิวอีกแล้วนะครับ วันนี้ซื้อโซ่นะครับ โซ่นะครับของสุนัขนะครับ คือ เป็นโซ่ล่ามเนาะนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย สุนัขมันชอบออกเนาะเราต้องซื้อไว้ โซ่แบบบางๆยี่สิบบาทสามสิบบาทมันก็ไม่ทนอ่ะผมเลยซื้อ สั่ง Lazada มานะครับลองแกะดูแล้วกัน เป็นรุ่นนี้นะครับทุกคน โอ้ยใหญ่มากทุกคน โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย รุ่นนี้นะเขาว่า หนาประมาณ สี่มิลนะสี่มิล นะครับ สี่มิลยาวสี่เมตรนะครับ โหหนักมากเลยทุกคน แกะดูครับ โอ้โห ยาวมากทุกคน นี่ฮะตัวล็อกตัวนี้เป็นอย่างนี้ นะ ซื้อดีๆครับมันไม่ไม่เป็นสนิมด้วยเนาะ ถ้าเราไม่ซื้อดีๆมันก็ทำให้ อ่า มันขาดหลุดบ้างอะนะครับ นะผมซื้อมาอีกอันหนึ่งแล้วนะครับแต่นั้นประมาณสัก สามมิลเนาะตอนนี้ซื้อมาสี่มิลยาวสี่เมตรนะครับ ดูครับยาวมากเลย หนึ่งศอก สองศอก อ่ะสามศอกกะผมกะเอานะ สี่ศอก ห้าศอก หกศอก เจ็ดศอก แปดศอก เก้าศอก สิบศอก สิบเอ็ด ประมาณสิบสองศอกนะทุกคน โอ้ยาวมาก ให้ดูใกล้ๆมันใหญ่ขนาดไหนดู ดูตอนตอนดูทุกคนลงตอนตก คือหนักมากครับ แล้วลอง อ่าไปล่าม สุนัขของเราที่บ้านเราอ่ะ ไม่กล้า ไม่กล้าดิ้นเลยแหละ นะ แต่เวลายกมาอย่างเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรเนาะ มันก็ไม่ถึงแบบว่าหนักอะไรมากมาย นะ ก็ประมาณนี้ใครที่สนใจก็ลองซื้อมา เอาไว้ นะครับมัด สุนัขเราที่บ้านนะครับเวลา อ่า บางคนเนาะสุนัขที่บ้านอาจจะแบบ ไม่ไปไหนเลยก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่สำหรับบ้านผมเนี่ยคือเวลาเราเปิดประตูเดี๋ยวหมาสุนัขเราเนี่ยมันชอบออกบ้านเนาะเราก็ต้อง อ่ามัดไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาปล่อยทีหลัง นะครับ ไม่งั้นมันก็ออกไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคน โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะใครที่สนใจก็ ลองไปสั่งซื้อใน Lazada ได้นะครับมีเยอะแยะมากมาย นะครับราคาสองร้อยกว่าบาทนั่นเองนะครับ ถ้าซื้อผมซื้อราคา อ่าความหนานะประมาณสอง สองหรือสามมิลเนี่ยแค่สองเมตรเองนะคน สามร้อยกว่าบาทเออสองร้อยกว่าๆแหละ แต่อันเนี้ยสี่เมตร แล้วก็หนาสี่มิลด้วยซ้ำทุกคน สี่มิลและอีกไม่พอนะ มีข้อที่ยึดแบบ อย่างดี แล้วก็ข้ออะไรนะ เกี่ยวคอสุดอ่ามันมานะ แค่ดึงตรงนี้ นี่ ปั๊บโอ้โห แข็งเลยนะทุกคน อืมแน่นมาก ก็หาลองซื้อได้นะครับถ้าใครอยาก ได้ลิงก์อะไรหรือคอมเมนต์อะไรถามก็ถามได้นะครับ สำหรับวันนี้เพียงแค่นี้นะสวัสดีครับ